ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็พอดีมาวัดศรีครับพี่น้องเนาะ พอดีมาหม่องต้นตะเคียนครับพี่น้องเนาะ ก็สิพาพี่พาน้องไปส่องเลขเนาะ นำต้นตะเคียนหรือนำต้นเจ้าแม่ตะเคียนทองครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปส่องเลขเนาะ รู้สึกว่ามีชุดไทยตั้งหลายชุดครับพี่น้อง แล้วก็พวงมาลัยก็หลายเติบครับพี่น้อง เอาจั่งซี้ดีกว่าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปส่องเลขนำกันดีกว่าเนาะ ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานก็สิถ่ายหม่องพี่หม่องน้องเพิ่นทาแป้งไว้เนาะ สิถ่ายไว้นานๆนะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเองเนาะ ก็เอิ้นว่าส่องเลขครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาส่องเลขเจ้าแม่ต้นตะเคียนทองอยู่วัดศรีครับพี่น้องเนาะ พวงมาลัยรู้สึกว่าได้พวงมาลัยหลายเนาะ แสดงว่ามีพี่น้องเฮาโชคดี หรือได้โชคได้ลาภจากเจ้าแม่ต้นตะเคียนเนาะ ผมเองบ่าวสิงคานก็ให้เบิ่งครับพี่น้องว่าสิเห็นเลขบ่เนาะพี่น้องเฮา มื้อนี้ก็สิมาพามาส่องเอาเด้อพี่น้อง มาส่องเลขครับ ต้นตะเคียนอยู่วัดศรีครับพี่น้อง เห็นบ่น้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ก็สิถ่ายแต่ละจุดก็สิถ่ายนานๆแหน่เนาะ เพื่อพี่น้องสายตาดี หรือเบิ่งแล้วก็มีแนวทางเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ อยู่ที่ต้นตะเคียนครับพี่น้องเนาะ ต้นตะเคียนทอง ผมเองก็สิถ่ายนานๆ เพื่อพี่น้องเบิ่ง หาว่าเห็นตัวเลขเนาะ รู้สึกว่ามีพี่น้องเขาโชคดีก็หลายเติบมั้ง มีชุดไทยก็หลายชุดครับพี่น้อง หกเจ็ดชุดครับ แล้วก็พวงมาลัยก็มีหลายเนาะ ส่องเอาก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ถ่ายนานๆแต่ละจุดเนาะ ส่องเอา เบิ่งเอาไผเอามันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง หรือพามาส่องเลขต้นเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่วัดศรีเนาะพี่น้องเฮา เพื่อพี่เพื่อน้อง บางท่านอาจสิส่องเห็นเลขเด็ดเนาะพี่น้องเฮา เบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้พี่น้อง
ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ ทำบุญทำกุศลเอาไว้เยอะๆนะครับ เพื่อให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ฉะนั้นนะ พี่น้องที่
ผู้ใดส่องแล้ว เห็นตัวใดก็เม้นมาแหน่เด้อพี่น้องเนาะ บางเทื่อผมเองก็บ่เห็นเนาะ ผู้ใดส่องแล้วในกล้อง เบิ่งแล้วเห็นตัวใดก็เม้นมาแหน่พี่น้อง เพราะว่ามีโชคลาภนำกันเนาะ พี่น้องเฮา ใส่เบิ่งแต่ละจุดนานๆเติบครับพี่น้องเนาะ เพื่อพี่น้องเฮาจะได้ส่องเบิ่ง เป็นต้นตะเคียนทองครับพี่น้องเนาะ เห็น 8 บ่นะพี่น้อง อาจจะ 82 บ่นะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งเอาไผเอามันพี่น้อง นี่อีกจุดหนึ่ง เห็นก็เม้นมาแหน่เด้อพี่น้อง เม้นมาบอกนำแหน่ ผู้ใดสายตาดีๆเนาะ ก็เม้นมาบอกบ่าวเชียงคานแหน่เด้อพี่น้อง ถ้าว่ามีโชคลาภนำกันเนาะ มื้อนี้ก็พามาส่องเลขเด็ดต้นตะเคียนอยู่วัดศรีครับพี่น้อง เอา ผู้ใดเห็นก็เม้นมาแหน่ครับพี่น้องครับ ต้นตะเคียนก็ใหญ่เติบเนาะพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็แวะมาที่วัดศรีครับพี่น้อง เพื่อมาส่องเลขให้พี่ให้น้องเนาะ ก็มาฮอดก็เลยส่องเอาครับพี่น้อง เบิ่งเอาในต้นตะเคียนเนาะ ก็สิถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่งนานๆเนาะ ก็เบิ่งเอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณได้พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ของบ่าวเชียงคานครับผม